กินขนมครกด้วยกันไหมคะ น่ากินมากเลย มีสุกยัง ยังเนาะ มีไส้อะไรบ้างเนี่ย
มันม่วงกับข้าวโพด
มีไส้มันม่วงกับข้าวโพดค่ะ น่ากินมากเลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ <laughs> มีแต่ซุปจ้ะ อันนี้สุกแล้ว อันนี้สุกแล้ว เอา เดี๋ยวจะกินอันนี้ให้ดู
กินลูกเดียวเลย เดี๋ยวพี่เป่าจะไหนพี่เป่า
ฮัลโหล
เออ เอาเร็ว เออ เอาเร็ว เออ
รสชาติเป็นยังไง
แต่พี่หวานรสชาติผมรู้สึกเป็นยังไงก่อน แต่พี่เป่าหรอ พี่เป่าหรอ
อร่อย อร่อย
อร่อยแบบไหน อร่อย
มันน้ำตาลมันเยอะไปนิดนึง
เอาออก
เดี๋ยวต้องอีกถ้วยหนึ่ง
สายหวาน สายหวาน
หวานมันเยอะไปนิดนึง
ของเราเป็นสายหวาน
บ๊ายบาย
ชอบแบบเลยเนาะ
ข้าวล็อกหน้าเชียงตุงค่ะ หวานหวาน
ข้าวล็อกคอก
ข้าวล็อกคอก
เสียงไหนคะพี่คะ
กินกับสาวๆ เชียงตุง แล้วก็บ่าวๆ เชียงตุง
โน่ เฮ้ย ฮัลโหล อันนี้เป็นฐานสูงเนี่ย
สุกหรือยัง สุกหรือยัง
ถ่ายไว้ไว้ไปทางนั้น
อ๋อ เหมือนไอ้ซุป
ไว้กำไพ่ใส่ถ้วยจอมพอง
หวานหวาน สิฟองหวานหวาน
มันเปล่าๆ วะ โอ้ แข็งแข็งอื้อเนาะ
เป็นน้ำนั้น
มันเขารู้
มา มากินด้วยกัน มา มา
กินไปก็ได้